ไหม
Two three อันนี้หมูยอแผ่นนะครับผมซีลสูญญากาศอย่างดีแผ่นละครึ่งกิโล
อืม ใช่นี่คือแบบหนังห่มูคอลลาเจนใครอยากทดลองชิมทดลองทานฟังนะหมูยอตัวนี้แผ่นละครึ่งกิโลไซส์แผ่นละครึ่งกิโลเอาไปแบบนี้หนึ่งแผ่นให้น้ำยำไปด้วยหนึ่งขวดร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้ขนาดทดลองชิมขนาดทดลองทานแต่ว่าถ้ามีโปรอยากเอาเป็นโปรใช่ไหมนนท์จัดโปรให้เลย
นี แต่ถ้าอยากได้จุกๆผมแนะนำเลยสองแผ่นครับ
อ่า อ่า
ผมแถมให้อีกหนึ่งแผ่นเอาไปเลยสามแถมน้ำยำด้วยโปรนี้ถ้าจริงๆราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
เออ ถูก
แต่ลดเหลือสามร้อยห้าสิบบาทใครอยากชิมเอาของพี่ป้ายใครอยากคุ้มเอาของผมเพิ่งไงนั่นเนี่ยหลายนี่เลยสามแผ่นน้ำยำหนึ่งขวดนะครับ
เออ อ่ะ ทดลองชิมหนึ่งแผ่นน้ำยำหนึ่งขวดร้อยเก้าสิบแต่ถ้าจะเอาให้คุ้มอยู่กันหลายคนทำให้เอาเซตนี้เพราะว่าสองแผ่นแถมหนึ่งแผ่นน้ำยำหนึ่งขวดสามร้อยเท่าไหร่นะ
จุกๆ ห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทคราวนี้เดี๋ยวพี่ป้ายจัดโปรโมชั่นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเอาไปสิบแผ่นสิบแผ่นหนึ่งพันห้าสิบบาทส่งฟรีเหมือนเดิม
เนื้อหมูยอห้ากิโล
ใครอยากได้นะคะโปรไหนรีบจัดเอาได้เลย
อ่า